มนุษย์ทุกคน มีโอกาสชักชวนบุคคลอื่นให้ทำความดี ได้พอๆกับการสร้างความดีของตน หากว่ามีกำลังใจที่มั่นคงเด็ดเดี่ยว แล้วเอาชนะอุปสรรคที่มาขัดขวาง สามารถทำลายกำแพงความเกรงใจ ในความปรารถนาดีต่อผู้อื่นออกไป ชักชวนให้พวกเขา ได้รู้จักการทำทาน หรือการให้เป็นเบื้องแรก การให้ของเรา ถ้าให้ในสิ่งที่ดี ผู้รับก็ย่อมจะเกิดความสุข และผู้ให้ ก็จะได้รับความสุขที่ประณีตยิ่งกว่า และยิ่งถ้าได้มีโอกาสเป็นผู้ให้บ่อยครั้งเข้า จนเป็นปกติวิสัย นิสัยเห็นแก่ตัว ความโลภ ความตระหนี่ ก็จะหมดไปเองโดยอัตโนมัติ จิตใจจะอ่อนโยน มีเมตตา สามารถรองรับคุณธรรมและความมีศีล ได้โดยไม่รู้สึกฝืน การปฏิบัติธรรมเจริญภาวนา จะทำให้จิตใจของเราสงบ ชุ่มเย็น เข้าถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิต โลกนี้ยังต้องหมุนต่อไป หนึ่งปียังคงมีแค่สามร้อยหกสิบห้าวัน หน่วยวัดคุณค่าของตัวเอง ก็ยังเป็นการทำความดี ในช่วงชีวิตที่มีอยู่ ทำให้ดีที่สุดทุกๆวัน ถ้าเมื่อวานยังไม่ได้ทำ รีบเริ่มวันนี้เถอะ เพราะวันวันผ่านไป เร็วอย่างกับนกบิน ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาว่าการให้ คือความสุขทั้งวันนี้ วันหน้า และนิรันดร์ ถ้าเราไม่เคยเป็นผู้ให้ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่า ความสุขที่เกิดขึ้นในหัวใจของผู้ให้ เป็นเช่นไร ลองดูสิ ลองเปลี่ยนจากการรับเป็นการให้ ให้อย่างเต็มกำลัง ให้อย่างเต็มหัวใจ ให้อย่างต่อเนื่อง แล้ววันหนึ่งในความเงียบ เมื่อเรามองดูใจเราเอง เราจะรู้ว่า สายใยแห่งการให้ที่ต่อเนื่อง และไร้ข้อแม้ ได้ก่อตัวเงียบๆเป็นกระแสความดีเชื่อมสานกัน เป็นพลังบริสุทธิ์เต็มหัวใจ แล้ววันนั้น เราจะรู้ซึ้งถึงคำว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก และการให้ คือต้นทางแห่งความสุข ที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อน การทอดกฐิน เป็นการให้ทานที่พิเศษกว่าการให้ทานอย่างอื่น เพราะถูกจำกัดด้วยเวลา เรียกว่ากาลทาน คือต้องถวายภายในเวลาจำกัด ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงกลางเดือนสิบสอง รวมเวลายี่สิบเก้าวันเท่านั้น พระภิกษุผู้มีสิทธิ์รับผ้ากฐินได้ ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดนั้นครบสามเดือน โดยไม่ขาดพรรษา และต้องมีจำนวนตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไป เมื่อถึงเวลาถวาย ก็ต้องถวายเป็นสังฆทาน คือไม่ถวายเฉพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ครั้นรับแล้ว พระภิกษุ ก็ต้องทำพิธีกรานกฐินให้เสร็จภายในวันนั้น เนื่องจากการทอดกฐินเป็นทานชนิดพิเศษ ทำได้ยากดังกล่าว จึงทำให้ผู้ทอดกฐินได้บุญมาก และได้อานิสงส์มากเป็นพิเศษคือ หนึ่ง ย่อมทำให้เป็นคนมั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมาก สอง ย่อมทำให้มีรูปงาม ผิวพรรณผ่องใส รสนิยมสูง สาม ย่อมทำให้มีชื่อเสียงเกียรติคุณ มีมิตรที่เป็นสัตบุรุษ สี่ ย่อมทำให้ภัยใดๆไม่สามารถทำลายทรัพย์สมบัติได้ ห้า ย่อมทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้อย่างรวดเร็ว เริ่มสร้างสมบุญบารมีให้แก่ตัวเองทุกๆวัน โดยไม่เพียงทำตามกำลัง หากแต่ทำเต็มกำลังสติปัญญาและความสามารถ เพราะชีวิตเราที่ดีมีความสุขอยู่ทุกวันนี้ ก็ได้บุญที่เราทำมาก่อนแล้ว และบุญใหม่ที่เราได้สร้างสมเพิ่มขึ้นจนถึงวันนี้ หากได้สร้างบุญเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ บุญก็จะยิ่งส่งผลให้ชีวิตเรามีแต่ความสมบูรณ์ทั้งทรัพย์ภายใน คือจิตใจที่งดงาม สดใส เปี่ยมด้วยพลังแห่งสติและปัญญา มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถตัดสินปัญหาได้คล่องแคล่ว มีบุคลิกภาพดี มีความเบิกบานแจ่มใสอย่างแท้จริง และทรัพย์ภายนอก คือความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีทรัพย์สมบัติ เกียรติยศอย่างพร้อมเพรียง รีบสร้างบุญเป็นประจำ เพื่อชีวิตวันนี้ที่สมบูรณ์ที่สุด และเพื่อชีวิตวันหน้าที่สมบูรณ์มากกว่า